ผัวข้าฟื้นแล้ว มันพูดชัดเจน ว่ามันเจ็บเพราะใคร
แม่ซอย แม่ซอยบอกพ่อกำนันไปเลยว่าข้าไม่ได้ทำ
ไม่ใช่ไอดิน
พ่อกำนัน จับไอ้บวรเข้าคุก
ไม่ใช่พ่อบวร
หืม
หัวข้าบอกว่า มันพลาดท่า หกล้มมีดแทงใส่ตัวไม่มีใครมาฆ่ามันทั้งนั้น
แม่ ทำไมพ่อพูดแบบนั้นในเมื่อพี่บวรก็
ข้าเร่งมาพูด ตามที่มันบอก พ่อกำนันจะได้ไม่ต้องจับผิดตัว เป็นบาปกรรมเปล่าๆ เรื่องก็จบไปแล้วไม่ต้องซักให้มากความ ข้าจะกลับเรือนไปให้ยามัน จำปาไป
เอาละ ในเมื่อรู้ชัดแล้วว่าไม่มีใครผิดใครถูก ก็ให้จบความเพียงเท่านี้ อย่าขุดคุยกันอีก ไปแยกย้ายกันกลับเรือน
ดิน เอ็งหมดเคราะห์หมดโศกแล้ว ข้าจะรีบไปบอกพ่อครูแม่ครู จะได้คลายห่วง บัวจ้อน ไป
พี่ดิน กลับเรือนเถอะจ้ะ พี่ดิน พี่ดิน
ไอ้บวร หยุด
พี่ดิน
จบความแล้ว มีเรื่องอะไรอีก
ก่อนหน้านี้ มันชี้เป็นชี้ตายว่าข้าเป็นคนผิด กำนันเองก็เหมือนกัน ไล่ยิงข้าอย่างกับข้าเป็นโจรใหญ่ แต่พอทุกคนรู้ ว่าข้าไม่ได้เป็นคนผิด แม้แต่คำขอโทษ ก็จะไม่มีให้ข้าหน่อยเด้อ
ข้าทำตามหน้าที่ เอาเป็นว่าข้าขอโทษ จบแล้วจบกัน
มันไม่ง่ายไปหน่อยหรือ ที่จะขอโทษแล้วก็จบไป
และเองต้องการอะไร หรือต้องให้ข้ากราบตีนเอง
ต่อให้เองต้องกราบตีนข้า แต่ถ้าใจเองยังคิดอาฆาตแค้น ก็ไรข้า นับแต่นี้ ต่างคนต่างอยู่ อย่ามายุ่งเกี่ยวกันอีก ข้าไม่อยากจองเวรเอง เพราะข้า ไม่อยากร่วมกรรมกับเอง